หรอแปดห้าสนายสวนแม่งนี้บ้านสองชั้นนะเว้ย
เดี๋ยวฟาด
หลังบ้านเข้า
ใครตายเนี่ย
เพื่อนเราเพื่อนเรา เพื่อนเราตายแปดห้า
ต้องวิ่งฉีกซ้ายมายาวๆแล้วครับทนายจะยิงไม่ได้
โคตรโคตรยึดโคตรนานเลยอะ โคตรกูหมดแล้ว
ผมโปรเจกต์ผมวิ่งถึงมันเน่าพอดี
เมื่อกี้มันแหลกพอดีไงโปรเทคไปหมดเร็ว
เกือบเกือบถึงอ่ะอีกนิดเดียวมันยิงไม่โดนหรอก
เฮ้ยเพื่อน วิ่งไปเลยเพื่อนเดี๋ยวล็อกให้
โอ้โหไอ้เหี้ยหินดินยิงผมตาย
ช่วยด้วยโอ้ยพี่นายอย่าปล่อยผม
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ปล่อยผมตาย เดี๋ยวเสียงหลบแบบ
โอ้หลบแบบ
โดเรมอน
<laughs> มัน
มีระวัง
เฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
นี่ผมจะวิ่งโชว์
โอ้ยพี่โอด้วยดิ
ทนายทนายยังอยู่ทนายอยู่ ตายทนายตาย
โอ้ย มันสไนตู้มันสไนตู้
อะไรขึ้นขึ้นขึ้น
รั้วยาวมาเหี้ยข้างรั้วยาว
วันวัน
ทนายตายวิ่งได้ทนายเอสพีโคโค มาคุมหน่อยคุมคุมล่างบ้านหน่อยได้ได้เอพีได้เอพี
เร็วเร็วเร็วมันวิ่งมันวิ่งเข้าหลังบ้านแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรั้วยาวมีไม่ใช่เหรอ
รีบออกไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่
รั้วยาวแตกแล้วรั้วยาวแตกแล้วไอ้บ้านตัวที
ได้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 สไนได้สไน
มันมีคนวิ่งเฮ้ยบ้านตัวทีบ้านตัว
เอ้า
ย้ายก่อน
ทีเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอคุมล่างบ้านแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ยมาดิ
วายได้สไนควาย
สายดักสายดักไอ้สัส
โอ้โห
คุมคุมไว้หน่อยนะฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
ตีไปแล้ว
โอ้ถ้ามึงจะยิงกดขนาดนี้นะไอ้สัส
โอ้ จีเอฟ ว่ะ จี เอฟ ตาย
ตายหนึ่งไหมเมื่อกี้น่าจะตายหนึ่ง เต็มหัวเลย
ไปวิ่งเข้าบ้านแล้ว
ใครวิ่งเข้าบ้าน
มันไงหน้าบ้านแล้วเห็นไหมน่ะ
โอ้โหบิ๊กโดนชาร์จว่ะ
เอ้า
เอาเลยบ้านของเราแตกบอก
ตาย
โอ้โห
เหลือไหม
ไหวไหมเนี่ย
เอ้ยไอ้บอกผมช่วยแล้ว
โอ้ตายหมดเลยว่ะ บิ๊กดีแล้วบิ๊กดีแล้ว
นี่เลยมันหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ยล่างบ้านผมยิงตายตัวนึงเนี่ย
เออมันมีตัวเดียว
เฮ้ย บิ๊กเคลียร์หมดเลยว่ะฮัลโหลหมดแล้ว
ไม่ ตัวหนึ่งผมมันตายหรือเปล่าหรือมันนอนเมื่อกี้
โดดช้า
ในว่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ดี